โห
ตกใจหมดเลยจ้า หาอะไรเหรอจ้า
ไม่ได้หาอะไรหรอกจ้ะ ของดีเมืองสุพรรณ
โล่จังเลยโล่กว่าพี่เพศอีกว่าละแม่
งามมาก
สวัสดีจ้า
สวยจนล้น ไปคนเอามาจากไหนแม่ ช่างสวยบาดใจ
จริงเหรอจ๊ะ
สวยกว่าใคร ในพื้นธานิน
บ้าเหรอ
สวยทั้งตัวทุนหัว สวยไปทั้งสิ้น
บ้า
ดุจ
เหรอ
ดังหงส์ลงดิน มาอวดโฉมชินให้คนคลั่งไคล้
บ้าเนี่ยเขินนะ
หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณ
จริงเหรอ
ชื่อขุนแผนรู้จักไหม คนนั้น จะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร
เขินนะ
เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ ตามวัย
เขินจังเลย
จะเป็นของใครชายใดโชคดี
หวานจังละจ๊ะ
อยากเป็นไร ซ่อนใส ร่างกายก็กุม
ไม่มี
แน่ ไอ้ตรง นุ่มนุ่ม
บ้าเหรอเขินนะ
อย่างสุขุม ก็คงสุข
ขนลุกไปหมดเลยอ่ะ
ี
ไม่น่าหรอก
สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดี สวยจนล้นคนดี ได้กอดสักที ไม่ลืมพระคุณ
อย่านะ
อ่ะ
สวัสดีจ้า
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเล่าเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเล่าเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้เข้าไป
อะไร
รับรางวัลก่อน กินขี้
อ๋อนี่ นี่นี่กิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับ
เออแก้วพูดผิดจ้า กินสปาเกตตี้เข้าไป
อ๋อสปาเกตตี้
ใช่จ้า
นี่ ชื่อชื่อชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อแก้วจ้า
โอ้ยจริงเหรอ
ชื่ออะไรอะจ๊ะ
ชื่อคล้องกับผมเลยนะครับ
จริงเหรอจะชื่ออะไรจ๊ะ
ไพรัตครับ
ไผ่รัด
ต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลย
แก้วไผ่รัด แก้ว ข้องข้องละจ๊ะข้องตรงไหนอะจ๊ะ
มันก็คล้องตรงนี้นะจ๊ะ
เอ๊ะ พูดตามไม่ได้นะจ๊ะแก้วพูดได้คนเดียวภาษาของแก้วอย่ายุ่ง
ก็เห็นว่าน่ารักดีภาษาแบบนี้ เออพอดีว่า แก้ว แก้วพอจะรู้จักวัดดอนเจดีย์ไหม
โอ้ รู้จ้า วัดดอนเจดีย์มีงาน
มีงาน
จ้า
พอดีว่าเป็นคนกรุงเทพเข้ามาต่างจังหวัดสุพรรณเป็นครั้งแรกก็เลย หลงหลงปะปะเป๋อเป๋ออยู่
จริงเหรอจ๊ะ
ดีใจที่มาเจอแก้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเลยจ้าแก้วนะคนที่นี้แก้วนะพาคุณไพรัตน์เที่ยวได้ตลอดเลยจ้า
จริงเหรอ
จริงสิจ้า
แล้วอย่างนี้แก้วเคยไปเที่ยวกรุงเทพบ้างไหม
โอ้ กรุงเทพแก้วไม่เคยไปหรอกจ้า เพราะว่าแก้วนะจนพี่แพทย์น่ะ ส่งแก้วเรียนได้แค่ อนุบาลเองจ้า
อ๋อ อนุบาลเองเหรอ
ใช่จ้าแก้วนะไม่โตเลยแก้วนะอยากจะไปอยู่ในกรุงเทพไปเรียนสูงสูงนะจ้า
นั่นแสดงว่าแก้วก็ยังไม่เคยเข้าโรงหนังนะเคยเข้าเมเจอร์ไหมรู้จักเมเจอร์ไหม
ไม่เจอ
สยามพารากอนนะเคยไปไหม
ไม่เคยจ้า
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว พี่ไพรัตพี่ไพรัตแล้วกันพี่พี่ไพรัตจะพาไปเปิดหูเปิดตา
จริงนะจ๊ะ
จะพาไปดูคอนเสิร์ตแบมแบมก็อตเซเว่น
ว้าวชอบจ้าแก้วชอบ
ชอบใช่ไหม
แต่ว่าแก้วเนี่ยต้องพาคุณไพรัตเนี่ยไปหาพี่แพนก่อนนะจ๊ะ
ไปหาพี่แผนไปหาพี่ของแก้วใช่ไหม
ใช่จ้า ใช่จ้าเพราะพี่แพนเนี่ยเป็นผู้ปกครองของแก้วแก้วจะไปได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับพี่แพนจ้า
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไพรัตไปขออนุญาตพี่ชายของแก้วก่อน
ได้จ้าไปด้วยกันนะจ๊ะ
น่ารักจริงๆเลย
ชอบชุดนักเรียนเหรอจ๊ะ
ชอบสิ
ไม่บอกอะจ๊ะ